แล้วก็พรรคภูมิใจไทยฮะวันนี้มีการอภิปราย แล้วก็วาทะที่น่าสนใจก็คือเป็นการอภิปรายเรื่องการศึกษานะ คุณณัชนนท์นะสสภูมิใจไทย
ผมขอฝาก
วันนี้ภูมิใจไทยจะเห็นได้ว่าใส่เสื้อสีเหลืองเลยทั้งพรรคเลยนะ
เราเพื่อนสมาชิกมาจากต่างจังหวัด
ค่ะ
วันนี้ลุกขึ้นอภิปราย
นายกอย่าลืม
พูดกลางสภาเลยว่าปฏิรูปการศึกษามันไม่พอตอนนี้
ฐานของประเทศ
ต้องปฏิวัติการศึกษา
อืม
เกษตร
เพื่อแก้ปัญหาประเทศนะ
ยังมีความสำคัญในเรื่องของพื้นฐาน
ทำไมถึงคิดอย่างนั้น ก็ไปรวบรวมจุดอ่อนของการศึกษาไทยมา
วันนี้เรามีประชากร
เพราะว่าปัจจุบันนี้เรื่องการศึกษา
คนไทยในภาคเกษตร
ในนโยบายรัฐบาลปัจจุบันเนี่ย
ยี่สิบห้า ล้านคนครับท่านประธาน
ไม่ใช่การสอนหนังสือ
ค่ะ
เป็น
แต่เป็นการผลิตคน
งบประมาณปีหกแปดครับสามแส้นสี่หมื่น
เพื่อต อนสู่ระบบเศรษฐกิจ
นะครับ
นะมีกำลัง
ล้านบาท
แล้วก็มีรายได้
ห้าพันกว่าล้าน
นะแล้วก็มีความรู้จริงทำงานได้จริง
ค่ะ
ปัญหา
แต่ไปเจอปัญหาอะไรบ้างที่ประมวลมาเดี๋ยวลองไปฟังบางช่วงบางตอน
ไทยมันซับซ้อนหลายมิติ ปัญหาการศึกษาของไทยมีอยู่แปดข้อหลักที่เรารวบรวมได้หนึ่งความเหลื่อมล้ำของโอกาสทางการศึกษาสองขาดแคลนครูที่มีคุณภาพและมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางสามหลักสูตรเน้นการท่องจำมากกว่าการคิดวิเคราะห์สี่หลักสูตรการศึกษาไม่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานห้าค่าใช้จ่ายในการศึกษาที่สูงสร้างหนี้ให้กับผู้ปกครองหก โลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาองค์ความรู้ที่ไม่ทันสมัยเจ็ดเด็กจบแล้วไม่ตรงกับสายงานแปดโอกาสที่จบการศึกษาก่อนเวลาน้อย ทั้งแปดปัญหาครับท่านประธานครับสมาชิกพรรคภูมิใจไทย มีความเห็นและมีมติ ให้แก้ปัญหาการศึกษาของประเทศไทย และปัญหาอื่นๆประกอบด้วยเรียกเป็นนโยบาย เรียกว่านโยบายปฏิวัติการศึกษาเพื่อแก้ปัญหาประเทศ เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกอีกหลายคนจะลุกขึ้นมาอภิปรายสนับสนุนในประเด็นนี้เพราะฉะนั้นสุดท้ายฝากไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ท่านนายกรัฐมนตรี ให้การสนับสนุนนโยบายปฏิวัติ ผมพูดไม่ผิดครับ ปฏิวัติการศึกษาเพื่อแก้ปัญหาประเทศและจะมีสมาชิกพรรคภูมิใจไทยมาขยายความในรายละเอียดสรุปครับท่านประธานครับ งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยล้านบาท ผม สนับสนุนให้ผ่านในวาระที่หนึ่ง หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
อันนี้ย้ำเลยนะฮะว่าเป็นจุดยืนร่วมกันของสสภูมิใจไทย ให้ปฏิวัติการศึกษา
ค่ะ
นะแล้วก็พูดถึงการแก้ปัญหา ตามโครงการต่างๆในงบประมาณปีนี้สนับสนุน นะให้ผ่าน แล้วก็พูดถึงงบประมาณของกระทรวงมหาดไทยไม่ติดใจแม้ว่างบจะลด ก็เพราะว่าเป็นการกระจายอำนาจไปยังท้องถิ่น
ค่ะ
นะแต่สิ่งสำคัญก็คือเรื่องการศึกษาต้องการให้ปฏิวัติการศึกษา แล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยทีนี้เดี๋ยวก็จะมีการอภิปรายต่อ แล้วที่คนสังเกตก็คือใส่เสื้อสีเหลืองกันทั้งพรรคแล้วถ้าย้อนไปตั้งแต่เมื่อวานนะ เมื่อวานนี้ลุกขึ้นอภิปรายกันแต่ละคนนะคุณนันทนาสงประชาสสพรรคภูมิใจไทย
ที่ขึ้น
ในเมื่อวานนี้ใส่เสื้อเหลืองกันทั้งพรรค
ค่ะ
อันนี้ก็พูดถึงเรื่องการศึกษา
ของการ
สร้างอาชีพรองรับการลงทุนในอนาคต
ประเด็น
นะ
ด้านการ
คือเป็นการศึกษาในมุมที่
ที่เป็นความ
รองรับ
ตั้ง
อุตสาหกรรมรองรับเศรษฐกิจฮะ
กระทรวง
นะแล้วก็มีการ
ต่างๆเนี่ย
อภิปรายกันต่อเนื่องเลยนะ
แปดข้อ
คุณสถิตพงษ์
วิสัยทัศน์ที่
นะคุณสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องสสกระบี่ภูมิใจไทย อภิปรายเรื่องการศึกษาว่าต้องปฏิวัติการศึกษาเรียนให้ตรงกับความต้องการของตลาดงาน ปรับหลักสูตรให้สั้นจบ แล้วทำงานสร้างรายได้ หรือทำงานได้ตั้งแต่ยังเรียนอยู่ เนี่ยรัฐบาลควรสนับสนุนส่งเสริมเรื่องพวกนี้นะแล้วบางช่วงเนี่ยมีการนำเสนอเป็น สไลด์นะ แจกงานดีกว่าแจกเงิน นะ นี่ฮะ แจกงานดีกว่าแจกเงิน
ค่ะ
เห็นไหม แล้วก็คุณดวงทิพย์นะจินตเวชนะสสอุบลภูมิใจไทย
กระทรวงศึกษาธิการได้เล็งเห็นแล้วค่ะว่า
ก็อภิปรายเรื่องการศึกษา
ปัญหาการขาดแคลนครู
คือแต่ละคนจะมีคำว่าปฏิวัติการศึกษา
คือหนึ่งในปัญหาหลัก จึงได้ออก
ค่ะ
นะ
นโยบายการศึกษา
แล้วตอนนี้ที่ขาดแคลนก็ครูนะแล้วก็การผลิตเนื้อหาบนแพลตฟอร์มนะ
ได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ทางรัฐบาล
งบบางส่วนเนี่ยถูกตัดไป
เล็งเห็นแล้วค่ะว่า
มันก็เหมือนกับเรามี
ปัญหาการ
บ้านแต่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์
คือหนึ่งในปัญหาหลัก
คือไม่มีแพลตฟอร์มมาใส่ในคอมพิวเตอร์ให้เด็กๆได้เรียนรู้หรือให้คนของเราได้เรียนรู้
จึงได้ออกนโยบายการศึกษาท่านประธานคะ สำหรับงบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดของกระทรวงศึกษาธิการ
แล้วก็เมื่อวานนี้คุณณัชนนท์ศรีก่อเกื้อสสสงขลาพรรคภูมิใจไทยที่ลุกขึ้นอภิปรายเป็นคนแรก เปิดว่าด้วยเรื่องการปฏิวัติการศึกษาเพื่อแก้ปัญหาประเทศนะ
สุรศักดิ์
นี่คือภาพใหญ่การอภิปรายวันนี้ที่
ว่าการกระทรวงศึกษา
เป็นเนื้อเป็นหนังเป็นแพ็คเดียวกันของพรรคภูมิใจไทย
เน้นเรื่องการศึกษานะ
คือเขาปักธงเรื่องปฏิวัติการศึกษาเลย
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยจะมีคำนี้ ปฏิวัติการศึกษา
อ้อ
แล้วการศึกษามันต้องตอบโจทย์กับการทำงานนะที่เรื่องภาพใหญ่การศึกษาในเรื่องสำคัญครับเพราะการศึกษายุคนี้ ไม่ใช่การสอนหนังสือ แต่เป็นการสร้างคน พรรคที่อภิปรายเรื่องนี้เยอะสุดตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะ ถ้าท่านผู้ชมตั้งข้อสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยอภิปรายเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย อันนี้น่าสนใจมากอภิปรายเรื่องการศึกษาเรื่องเดียวเลยครับอย่างวันนี้คุณผกามาศเจริญพันธ์สสสุรินทร์พรรคภูมิใจไทย
และพัฒนาหลักสูตรเพื่อเตรียมความพร้อมบุคลากรเพื่อให้สอดรับตลาดแรงงานในอนาคตแล้วหรือยัง
อภิปราย นะ โดยปักธงเรื่องการปฏิวัติ การศึกษาทั้งระบบ เพิ่มโอกาสทางการศึกษาเน้นการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีรายงานว่า
upskill ให้ทันโลก
เด็กไทยนะคะได้รับผลสอบพิซซ่า
นะ การศึกษาเนี่ยมันต้องทันโลกเพราะโลกเปลี่ยนแปลงตลอด
สุดในรอบยี่สิบปี
องค์ความรู้ไม่ทันสมัยเรียนไม่ตรงตลาดงาน
เด็กนะคะไม่สามารถนำความรู้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้
มันจึงกลับมามีปัญหาในปัจจุบัน นะ ตกงานบ้าง
โดยเฉพาะทักษะด้านการ
นะ จบมาแล้ว
จากผล
ไปทำงานทำงานไม่ได้บ้าง
ว่า
นะ
เด็กอายุ
แล้วการแข่งขันของบริษัทต่างๆ
เปอร์เซ็นต์
บางบริษัทหลายบริษัทของเราสู้เขาไม่ได้บ้างก็มี
จับใจความ ความสั้นๆได้
เพราะฉะนั้นการศึกษาต้องปฏิวัติการศึกษา
วิชา คณิตศาสตร์
เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนที่อภิปรายวันนี้
ก็ไม่สามารถนำปัจจุบันนะคะเราอยู่ในยุคโลกาภิวัตน์ที่แนวโน้มของกระแสแต่อย่างไรก็ตามนะคะดิฉันก็ขอชื่นชมกระทรวงศึกษานะคะที่ได้มีโครงการ Anywhere Anytime ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ทางรัฐบาลมีความคิดริเริ่มจัดทำโดยผู้เรียนได้เรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตและเพิ่มความเท่าเทียมทางการศึกษาเราควรเปลี่ยนเป็นการเรียนรู้เชิงวิเคราะห์ผ่านการปฏิบัติจริงเพื่อสามารถนำองค์ความรู้เหล่านั้นมาใช้ได้ในชีวิตจริงเปิดรับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งคุณโสพลสารัมนะสสบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทย ก็ลุกขึ้นอภิปราย
ศึกษานี่
อภิปรายเรื่องการศึกษาอีกเหมือนกัน
แค่สิบสามเปอร์เซ็นต์
คือมันเป็น pain point ของสังคมไทย
นะครับโรงเรียนที่
นะทั้งปัญหาสังคมปัญหาการทำงานปัญหาเศรษฐกิจนะ
ให้การศึกษาแค่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้วิกฤตหนักต้องผลักดันเป็นวาระเร่งด่วน
ทีนี้ผมเรียนอย่างนี้นะ วันนี้ เราได้เห็นถึง
เพราะว่าการศึกษาจะพลิกโฉมใหม่ให้กับประเทศไทยได้
ยุทธศาสตร์การศึกษานี่
นะแล้วการศึกษาเนี่ยต้องเน้นตั้งแต่
แค่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กับผมในฐานะกรรมาธิการ
ก่อนวัยเรียนพื้นฐานก่อนอุดมศึกษาเพราะการศึกษาจะพลิกโฉมประเทศได้ครับ
และ กรรมาธิการของ การศึกษา ของวันนี้ ถ้าเราจะเปลี่ยนประเทศ พลิกโฉมใหม่ของประเทศได้ เราต้องเอาการศึกษานำต้องเปลี่ยนการศึกษา การเปลี่ยนการศึกษาต้องเปลี่ยนทุกองคาพยพตั้งแต่ประชาชนบุคลากรที่เกี่ยวข้องทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้กราบเรียนในเวลาจำกัดนี้ ฉะนั้นผมหวังว่าการพิจารณาของสภาแห่งนี้และคณะกรรมการกรรมาธิการที่พิจารณา ในชั้นกรรมาธิการได้กรุณา นะครับเอา ประเด็นที่ผมได้กราบเรียนต่อท่านประธานไปพิจารณาว่าจะจัดงบอย่างไรจึงจะเกิดความสมดุลและพัฒนาการศึกษาได้อย่างยั่งยืนครับ
คุณโสพลสารัมนะฮะเปลี่ยนการศึกษาพลิกโฉมใหม่ให้ประเทศได้อันนี้ก็ภูมิใจไทยคุณยศวัฒน์มาไพศาลศิลป์สสกาญจนบุรีภูมิใจไทยก็อภิปรายเรื่องการศึกษาครับ
นั่นก็คือ
โดยจี้ไปที่การวางเป้าหมายให้เป็นเมืองอุตสาหกรรมโลกให้ได้
ของที่ดิน แล้วก็ ที่อยู่อาศัย เอกสารสิทธิ์
ซึ่งจะทำได้ต้องปรับเรื่องการศึกษา
ของกระทรวงมหาดไทยครับ งบประมาณครับ
ให้การศึกษาสร้างคนรองรับอุตสาหกรรมใหม่ๆ
ทาง รัฐบาลจัดทาง
ถ้าการศึกษายังอยู่ในวังวนเดิม
ได้จัดนั้น
นะมันก็เป็นเหมือนเดิม
ทำให้ ไทยงบประมาณนั้น
การจัดสรรงบประมาณ
ลงไปถึง
ไม่ตอบโจทย์เหมือนเดิมก็เป็นเหมือนเดิม
พันกว่าล้าน
แล้ววันนี้ การศึกษาเนี่ย ยังพันไปถึงกระทรวงแรงงานพันไปถึงการสร้างคนการพัฒนาคนให้ตอบโจทย์กับอุตสาหกรรม นะแล้วปัจจุบันเทคโนโลยีเปลี่ยนไปไวเทคโนโลยีทันสมัยไฮเทคไม่ได้มีแค่ เอ ไอ มีเทคโนโลยีอื่นๆด้วย ต้องสามารถสร้างคนให้ทันกับอุตสาหกรรมใหม่ๆที่เข้ามาได้นะ นี่จะเห็นบรรยากาศการอภิปรายวันนี้ฮะ ปักธงเรื่องการศึกษาโดยปฏิวัติการศึกษา อันนี้สสพรรคภูมิใจไทยนะพูดง่ายๆคือเรียงหน้าปักธง ปฏิวัติการศึกษาโดยยืนยันว่าแก้ปัญหาของประเทศได้จริง